สวัสดีครับ ผมนายปรัชญา ลอยประโคน รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งหกศูนย์สองห้า ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอระบบ demo ครับ เอ่อ ก่อนอื่นครับ เราจะเข้าไปที่หน้า Register ครับ เพื่อสมัครสมาชิกครับ ให้ใส่ username password อีเมล แล้วก็ชื่อนามสกุลครับ แล้วก็ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้าไปใน หน้าของ พี เอช พี MyAdmin ครับ เป็น Database นะครับ นี่นี่เลยครับ เสร็จแล้วครับ ให้เราไปที่หน้า Sign in ครับ เพื่อทำการล็อกอินครับ ให้เราใส่เป็น Gmail นะครับ แล้วก็รหัสเลยครับ เสร็จแล้วครับ มันก็จะมาเด้งมาที่หน้าแดชบอร์ดครับ แล้วก็โชว์ข้อมูลตามที่เราได้ทำไว้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ